สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะขอมารีวิวแผนที่ล่าสุดนะคะที่ตัวเองได้ซื้อกลับมาจากเวียดนามนะคะ ก็เรียกว่าเป็นแผนที่ใหม่หลังจากที่เวียดนามมีการควบรวมจังหวัดนะคะ หรือที่เรียกว่า sáp nhập นั่นเอง ก็อันนี้นะคะมันจะทำมาจากไม้นะ ก็มีน้ำหนักพอสมควรค่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 350,000 ดง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วตอนที่ไปเลือกเนี่ยมันมีอยู่ 2 ไซส์ อีกไซส์หนึ่งเนี่ยมันก็จะเล็กกว่าประมาณนี้ คือมันพอดีแหละ น่าจะประมาณ A4 ไซส์เล็กนะ แต่ว่าพอเทียบราคาแล้วนะคะ มันต่างกันนิดเดียวอะไซส์เล็กมัน 300,000 ต้นๆนะคะ ก็เพื่อนๆหาร 800 ไปนะ เพื่อแปลงเป็นเงินบาท ก็เลยตัดสินใจเอาไซส์ใหญ่ขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เลยโชคดีที่เพื่อนนะคะหิ้วมาช่วย เพราะว่ากระเป๋าเขาใหญ่กว่า แล้วก็เรื่องน้ำหนักอะไรแบบนี้ด้วย คราวนี้เรามาดูโดยรวมนะคะ ก็จะเห็นว่าแผนที่นี้เนี่ยเขาก็จะแบบตกแต่งนะคะด้วยประโยค ตรงนี้เลยที่เห็นใหญ่สุดก็คือ Tôi yêu Việt Nam นะคะ ก็ฉันรักเวียดนาม แล้วก็จะมีธงชาติเวียดนามประดับอยู่ตรงนี้ แล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีทิศเหนือไปทางนี้ด้วย มีสัญลักษณ์ตรงนี้ให้นะคะ ก็ถ้าเป็นเราดูในส่วนกว้างๆตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้ก็คือ Vịnh Bắc Bộ นะคะ ตรงนี้ก็คือเรียกว่าเป็นเขาใช้คำว่าอะไรอ่าวตังเกียตรงนี้นะคะ Vịnh Bắc Bộ แล้วก็เบียนดงตรงนี้ก็หมายถึงทะเลจีนใต้ ส่วนหมู่เกาะสองหมู่เกาะนี้ก็เป็นส่วนที่จะขาดไม่ได้ในแผนที่เวียดนามนะคะ นั่นก็คือหมู่เกาะพาราเซล แล้วก็สแปรตลีย์แล้วก็พาราเซลนะคะ ตรงนี้ คราวนี้วันนี้ก็อยากจะมาแนะนำแบบเอาเรียกว่าเรื่องการออกเสียงแล้วกัน คงจะไม่ลงรายละเอียดมากนะคะ เดี๋ยวจะขอซูมเข้าไปใกล้ๆก่อนตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นตรงสีแดงนี้เลย นั่นก็คือเมืองหลวงนั่นเอง ก็อาจจะขอเริ่มจากตรงนี้ฮานอยฮานอยนะคะ ส่วนตัวอักษร TP หรือว่า TP เนี่ยที่อยู่ตรงนี้ก็คือมาจากคำว่า thành phố เนาะก็คือจะใช้กับภาษาไทยอาจจะเป็นคำว่านครนะคะ หรือว่าเป็นเมืองใหญ่ในความหมายที่เข้าใจได้ง่ายๆ ซึ่ง thành phố เนี่ยตอนนี้ก็คือจะมีใช้อยู่ 6 เมืองด้วยกัน เดี๋ยวเราค่อยมาดูอันแรกออกเสียงให้ฟังแล้วนะคะ Thành phố Hà Nội Thành phố Hà Nội คราวนี้เราจะมาตรงนี้ละกันสีเหลืองนะคะ Tuyên Quang Tuyên Quang Cao Bằng Cao Bằng Thái Nguyên Thái Nguyên Lạng Sơn Lạng Sơn Bắc Ninh Bắc Ninh Quảng Ninh Quảng Ninh แล้วก็ตรงสีน้ำตาลนี้ก็จะมี Thành phố Hải Phòng Thành phố Hải Phòng Hưng Yên Hưng Yên Ninh Bình Ninh Bình มาตรงสีน้ำตาลเข้มนะคะ Lai Châu Lai Châu Điện Biên Điện Biên Sơn La Sơn La Lào Cai Lào Cai Phú Thọ Phú Thọ Thanh Hóa Thanh Hóa Nghệ An Nghệ An Hà Tĩnh Hà Tĩnh Quảng Trị Quảng Trị Thành phố Huế Thành phố Huế Thành phố Đà Nẵng Thành phố Đà Nẵng Quảng Ngãi Quảng Ngãi Gia Lai Gia Lai Đắk Lắk Đắk Lắk Khánh Hòa Khánh Hòa Lâm Đồng Lâm Đồng Đồng Nai Đồng Nai Thành phố Hồ Chí Minh Thành phố Hồ Chí Minh เดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะคะ นี่ตรงนี้ Tây Ninh Tây Ninh Đồng Tháp Đồng Tháp Vĩnh Long Vĩnh Long Thành phố Cần Thơ Thành phố Cần Thơ An Giang An Giang Cà Mau Cà Mau Phú Quốc Phú Quốc. ก็สำหรับจังหวัดที่ไม่ได้เขียน thành phố ข้างหน้านั่นก็คือจะใช้เป็น tỉnh นะคะ ก็คือจังหวัดก็จะเห็นว่า thành phố เนี่ยก็จะมีอยู่ 6 เมืองด้วยกันนะคะ ก็จะมี ฮานอยเนาะอันที่1 ไฮฟอง อันที่2หวยอันที่ 3 แล้วก็มีอะไรอีก Thành phố Hồ Chí Minh นะคะ อันที่ 4 Thành phố Cần Thơ นะคะ อันที่ 5 แล้วก็อีกอันนึงอะไรอ่ะ อ๋อ ข้ามไปอันนี้โทษที Thành phố Đà Nẵng นะคะ ก็จะมีอยู่ 6 เมืองด้วยกันที่เวียดนามใช้คำว่า thành phố นำหน้า แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ต้องไม่ลืมก็คือหมู่เกาะที่เรียกว่าหว่างซา ขอเน้นที่ตัวชื่อเลยนะคะ ก็คือหว่างซา แล้วก็เจืองซา เจืองซานะคะ ส่วนคำว่ากวนดาวตัวนี้ก็หมายถึงหมู่เกาะนั่นเอง ก็อย่างที่เคยโพสต์ไปนะคะในเพจว่าเวลาเขียนแผนที่เนี่ยจะต้องไม่ลืม2ส่วนนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้จะอยู่เรียกว่าเป็นตามกฎหมายของเวียดนามเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการเผยแพร่ภาพนะคะที่ไม่มีหมู่เกาะหว่างซา เจืองซาลงไปเนี่ยจะถือว่าผิดกฎหมายนะคะในเวียดนาม ก็หมู่เกาะเจืองซาก็จะเป็นสแปตลีเนาะแล้วก็หว่างซาเป็นพาราเซลค่ะ ก็วันนี้ขอเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป แล้วก็ฝากติดตามเพจ Talk About Vietnamese ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ